ค่ะวันนี้เราจะมาแต่งบ้านกันนะคะ ให้เขามาก่อน เราจะมาแต่งบ้านเริ่มจากห้องนี้คือห้องน้ำนะคะ กดมาเลย ดูกำแพงก่อน นี่ไม่ใช่อันนี้ กำแพงห้องน้ำ อาบน้ำ ก่อนแล้วก็นี่ พื้น ทุกอย่างเป็นน้ำแล้วก็ใช้ เราจะมากดตรงลูกชักโครกมันจะมี ที่อาบน้ำ อย่างนี้ แล้วก็ซิงค์ล้าง หน้า อุ้ย อย่างนี้ไม่เอา ไม่เอาอ่ะห้องนี้มันไม่ได้ แล้ว พวกเราว่าจะมาใช้ห้องอื่นกัน ดีกว่า ห้องนี้เหมาะ มาก ตรงนี้ แล้วก็นี้ไว้ด้านนี้ สวย กระจก อย่าลืมค่ะ กระจกไว้ตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะเวลาอาบน้ำลื่นรถ ไปโดนกระจกได้เลยค่ะ เราใช้ที่เก้าอี้โอเค อันนี้ซิงไว้ขยับมาด้านนี้หน่อย โอเค แล้วเราก็จะมาใช้ของพวกนี้ นี่ดีกว่าอันนี้คือทิชชู่ นี่คือที่ยาสระผม ทิ้งก่อนทิ้งไปก่อน ส่วนอันนี้เราก็ต้องใช้ที่ถูบ้านถังขยะอย่าลืมด้วยนะคะเพราะเวลาเราใช้ทิชชู่เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้มันค่ะ ใส่ไปด้วยตะกร้า เช็ด โอเคสำหรับห้องนี้เราเสร็จกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อไปเลยคือห้องนอนนะคะเอ้ยลืมไปอะทำไมกันดีเราก็จะใช้ นี่ ถ้าใช้อ่ะเราจะต้องใช้นี่นะคะ วะ นี้เราจะแต่งห้องนอน ทาสีดีกว่า ห้องนอนควรจะเป็นดอกไม้ไหม หรือว่าอันนี้ ลายกำแพงนะคะ ก็สวยๆดีนะ ก้อนเมฆก็ดูเวลานอนก็เหมือนว่าเราอยู่ก้อนเมฆ เอาก้อนเมฆดีกว่า พื้นเป็นนี้ หรือตัวนี้ดี นี่เอามันเหมือนพื้นห้องน้ำ อาจจะตัวนี้นะคะ เราจะมาตกแต่งกันนะคะ เราจะมาใช้ ที่นอนอย่างนี้ ไม่รู้แบบไหนดี แบบนี้ แล้วเราจะกลับไปที่ห้องน้ำเหมือนเดิมนะคะ ไม่เอาห้องนอนดีกว่า ใช้โต๊ะตัวนี้ อย่างนี้นะคะ ก็ ตู้เสื้อผ้าอย่าลืม ค่ะ เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า no โอ้อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตู้เสื้อผ้า อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว นี่ไหมอ่ะไม่รู้แบบไหนดีอ่ะ นี่ทิ้งดีกว่า อันนี้ เราจะใช้นี้ก่อนดีกว่า ไม่ เอาอันที่ดีที่สุดเลยก็คือ อันนี้ดีกว่า เก็บ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ยาวๆแล้วก็เอาของห้องน้ำ กระจก ถัดจ้า เสร็จเรียบร้อยเป็น คือที่ แต่งหน้าค่ะ นี่คือตัวเครื่องแป้งเอาหวี หมอน ไม่ต้องใช้นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ ที่แต่งหน้ากรรไกรตัดผมเพื่อตัดผม ควรจะไปด้านนี้ คือนี่หวีไปด้านนี้นะคะ คือตัวเครื่องแป้งที่เราจะใช้ ต้นไม้ปลอม จะใช้อันนี้ตกแต่งต้นเล็กๆน่ารัก อย่างนี้นะคะ แล้ว เราก็จะมาจัดตรงห้องครัว นะคะ ห้องครัวด้วยวัดตัวนี้เลยค่ะ เราจะแต่ ตกแต่งมันก่อนไม่เอานี้สีนี้เบื่อ อันนี้ได้ไปแล้วนะคะ เราจะใช้อันนี้นะคะ เป็นกำแพงแบบนี้ดีกว่ามันจะสวยเหมาะกับห้องครัว สำหรับ นี่เอาตู้เย็นมีด้านนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะโยนกลับห้องนอน เพื่อวางของได้นะคะ ด้านนี้หน่อย สวยสุดยอด เดี๋ยวเราจะมาใช้นี่ก็ <gasps> อุ๊ปส์ลืมอันนี้ลืมนะคะอย่าลืมอันนี้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำก็ใช้อันเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้ สำหรับห้องนอน สำหรับด้านนี้นะคะ แล้วเราก็อย่าไปลืมเก้าอี้ ใช้เก้าอี้เอ้ยอันนี้ดีนะ จะใช้เก้าอี้ตัวนี้ นั่งจะได้สบายหน่อย ค่ะ เราจะใช้โต๊ะนะคะโต๊ะแบบนี้ดีกว่าจะดี เราใช้เก้าอี้ตัวนี้ดีกว่าเวลานั่งจะได้ไม่หงายหลัง 3ก็พอไม่เอาดีกว่า ตรงนี้อีกแล้วก็ ตรงนี้อีก พอดีแล้วเราก็จะเอา อันนี้ไม่เหมาะมาก เราจะใช้อันนี้นะคะ นี้ไม่เอาดีกว่าใช้ซ่อม เอานี้วางแล้วก็อันนี้ สำหรับจานก็วางเยอะๆไปเลยเพราะจานเราจะมากิน กินกินนะคะ จะใช้นี้ วาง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 เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนเลยค่ะเวลาล้างจานเราก็วาง นะคะ เท่านี้พอ เยอะเกินก็ไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ ไม่เอาจานแล้วนะคะ จะเอาแค่แก้ว สำหรับเด็กที่กลัวว่า มันจะแตกเพราะมันเป็นถ้วยพลาสติกนะคะ สำหรับนี้ก็เป็นแก้วธรรมดา เนี่ย ไม่ตรงนี้ดีกว่า แก้วออกนะคะแก้วเราจะไว้ข้างบนสำหรับผู้ใหญ่ ที่ถือแก้วได้นะคะ เพราะถ้าเด็ก เขาเลยไม่เอาแก้วมาทำเป็นของเล่นเพราะว่า แต่เด็กเอามาเล่นแล้วแตกเป็นแก้วนะคะ เสร็จ ของกินเดี๋ยวขอออกก่อนแล้วก็กดตรงนี้ใหม่ โอเคของกินน่ากินมาก เท่าที่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ไข่หนูคิด ว่าจะไว้ตรงนี้ไหม โอ้ my goodness ไปไม่ได้นะโอเคไว้นี้ได้ แล้วก็เอาไข่ขาว ชอบกินไข่ขาวดีกว่า ไข่ ก็ซีเรียล ไว้ด้านนี้สำหรับเด็ก ที่กินถ้าไม่ถึง ปีนเก้าอี้เอา ซีเรียลสำหรับเด็กเด็ก น่ากินจัง แล้วก็เวลา ตื่นเช้ามาเราอาจ จะไม่มีซีเรียลแต่เราก็กินขนมปังทาแยมทาอะไรก็ได้นะคะ ขนมปังทุกอย่างที่พวกเรามีกันนะคะ จะใช้อะไรอีก vegetable เหมาะสมที่จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ อันนี้น่ากินน่ากิน ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะว่ามันคืออะไรแต่ก็ใส่ไปด้วยเพราะมันกินได้เหมือนกัน sugar sugar หวานที่สุดในโลก นะคะ มันจะใช้ปลา นมด้วยนะคะนมทุกอย่าง มีอะไรอีกอะเอ้าไก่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  ไก่ ไก่ยังไม่สุกนะคะที่ไข่ที่มันยังไม่สุก เดี๋ยวเรามาจัดห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ อีกห้องหนึ่งมีเหมาะนี้เลยนะคะ จะควรใช้ this raw โวนะคะโว สีน้ำตาลหมดเลยเหมือนห้องหนูนะคะ จะใช้ โซฟา ไว้ตรงนี้ โซฟาไว้ด้านนี้ แล้วก็ light ไฟใหญ่ๆเลยค่ะจะได้มองเห็นได้ทุกอย่าง ไฟควรจะมีทุกที่ไม่นั้นถ้าเราไม่มีไฟ เราก็จะเปิดปิด อะไรสิ่งต่างๆนานาไม่ได้ ชอบใช้อันนี้นะคะ อุ๊ป ลืมทีวีนะคะ เอา music เพลง โอ้ no gosh อันนี้แล้วก็ เอาอีกดีนาฬิกา ก็เอาโซฟา ที่มันเป็นอย่างนี้ และ ก็ เก้าอี้ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ3ตัว แล้วก็เอาทีวี ตรงนี้นะคะเพราะว่าจะเวลานอนเราก็จะได้ดูได้ด้วย แล้วสำหรับตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ต้องมีมันนี่นา ลืมเลยนะคะ ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ สงสัยอันนี้ไม่มีนะคะ ลบไปเลยค่ะ โนเก้าอี้ตัวนี้โอ้มัวซัวไปหมดแล้วนะคะ โอเค พลัมนะคะ ทุกอย่างเต็มตู้หมด แล้วคราวหน้า ขึ้นไปเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืม คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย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 